สวัสดีครับทุกคนสำหรับวันนี้นะมาชวนคุยโอ้โหตื่นเต้นมากเกี่ยวกับตัวของ iPhone 13 อ่าที่มีข้อมูลล่าสุดออกมาเนี่ยเกี่ยวกับทางด้านวิดีโอโดยเฉพาะใครที่เป็นคนชอบถ่ายวิดีโอเนี่ยมาพูดคุยกันครับในส่วนนี้ที่ผ่านมาเนี่ยผมจะไม่ตื่นเต้นอะไรมากเกี่ยวกับสเปคหลุดของตัว iPhone 13 จะเป็นยังไงเห็นรูปเครื่อง dummy เครื่อง mock up ที่กล้องแบบมันดูใหญ่ขึ้นฐานมันใหญ่ขึ้นอะไรแบบเนี้ยก็ไม่ไม่ได้รู้สึก Impact อะไรตรงนั้นที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นไม่ว่าจะเป็น ห้าจี ดีขึ้นจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์รอยแหว่งเล็กลงอะไรแบบนี้ผมสำหรับผมผมเฉยๆมาก อาจจะมีบางส่วนที่รู้สึกว่าเออโอเคน่าน่าจะดีขึ้นอย่างเช่นอ่ะตัวกล้องด้านหลังจะ support กับตัว LiDAR ทั้ง สาม กล้องเลยแบบนี้แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าว้าวอะไรมากอ่ะมันก็เป็นไปตามที่แบบควรจะเป็นได้นะครับตรงนั้น แต่ข้อมูลล่าสุดที่ทำให้ผมแบบโหตื่นเต้นแล้วจนมาต้องทำวิดีโอนี้และอยากชวนทุกคนที่แบบสนใจในด้านการถ่ายวิดีโอเนี่ยมาคุยกันเนี่ยโหก็คือเรื่องนี้แหละ ข้อมูลล่าสุดเนี่ยก็คือจากมาร์คเกอร์แมนนะครับมาร์คเกอร์แมนเป็นนักข่าวในสำนักข่าวบลูมเบิร์กเป็นหนึ่งใน Apple Leaker ที่มีเปอร์เซ็นต์ของข้อมูลเนี่ยอัตราแม่นยำที่สูงพอสมควรถ้าดูจากในที่เว็บ Apple Track จัดอันดับไว้ ก็จะอยู่ที่ประมาณสัก แปดสิบเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะตรงนั้น ข้อมูลล่าสุดที่ Mark Gurman เอามาพูดถึงเนี่ยเกี่ยวกับ iPhone 13 เนี่ยก็คืออันดับแรกเลยเนี่ยที่ผมอชอบด้วยเหมือนกัน แล้วคิดว่ามันเป็นไปได้อยู่แล้วเนี่ยก็คือเรื่องการถ่ายวิดีโอแบบ Portrait Mode หน้าชัดหลังเบลอ อันเนี้ย พออ่านถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บเอาอันนี้ก่อนนะ ผมรู้สึกว่าโอเคเป็นไปได้สูงมาก เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าในตัวของ iOS สิบห้า ที่ปล่อยมาเป็นเบต้าและที่ จะปล่อย Official ในช่วงแบบเดือนกันยาหรือเดือนตุลาเนี่ยก็คือ ในตัวของ iOS สิบห้า เนี่ยจะทำให้ตอนที่เราถ่ายใช้งาน FaceTime แบบวิดีโอเราจะมีให้กดเลือกให้เป็นหน้าชัดหลังเบลอตอนที่ใช้ FaceTime วิดีโอได้ด้วย ผมได้ลองใช้ใช้กับเพื่อนคนนู้นคนนี้ใช้กับ Lift อะไรแบบนี้ก็ลองกันไปลองกันมา ก็เห็นแหละว่ามันทำได้แล้วมันก็ทำได้ค่อนข้างโอเค อันนั้นคือกล้องหน้าด้วยนะที่ลองอันนั้น ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้ แล้วก็พอมาประกอบกับข่าวของก่อนหน้านี้ที่บอกว่า ตัวของ LiDAR Scanner จะ support ทุกกล้อง ถ้าเป็นอย่างนั้นได้จริงเนี่ยก็คือจะกลายเป็นว่าในตัวของ iPhone 13 เวลาที่เราใช้กล้องหลังถ่ายวิดีโอแล้วเลือกโหมดให้มันเป็นหน้าชัดหลังเบลอ มันจะทำให้การกะระยะในทุกๆเลนส์กล้องอ่ะมันทำได้ถูกต้องมากขึ้นมากกว่าตัวของ iPhone สิบสอง อันนี้ก็เป็นสิ่งแรกที่ผมรู้สึกว่าเออเฮ้ยมันเป็นไปได้ แล้วก็ถัดมายังเกี่ยวข้องกับในตัวของการถ่าย Portrait Mode นี่แหละ ก็คือสิ่งที่ Mark Gurman พูดถึงเนี่ยก็คือเออมันน่าจะปรับค่า F ได้ด้วย เออ อันนี้ก็แบบเฮ้ยถ้าทำได้นะคือเราเลือกการถ่ายให้เป็นหน้าชัดหลังเบลอในตัวของ การถ่ายวิดีโอใช่ไหม แล้วก็เรามาปรับค่า F ที่หลังได้เหมือนกับตอนที่เราถ่าย Portrait Mode เนี่ย อันเนี้ยเป็นสิ่งที่แบบเฮ้ยน่าจะแจ๋วคำถามสำคัญสำหรับผมคือเอออยากรู้เลยอะถ้าออกมาเป็นแบบนี้จริงเนี่ย สุดท้ายคือมันจะ render ไอฉากหลังแบบเบลอๆเนี่ยได้สมจริงแค่ไหน เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันเนี่ยก็คือไอ้หน้าชัดหลังเบลอในตัวโทรศัพท์มือถือไอ้ Portrait Mode หรือแบบหน้าชัดหลังเบลอเอฟเฟกต่างๆ ในโทรศัพท์แบรนด์อื่นๆ ก็ด้วยเนี่ยก็คือมันใช้ซอฟต์แวร์ก็แล้วแต่ว่าซอฟต์แวร์คำนวณเก่งแค่ไหนเรื่อง เอ ไอ เรื่อง Machine Learning แต่ละยี่ห้อเก่งแค่ไหนใช่ไหมครับ ของ Apple เนี่ยในส่วนของตัวภาพนิ่งมันพิสูจน์ไปแล้วครับว่ามันโอเคในตัวของ iPhone สิบสอง แม้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยตอน iPhone สิบเอ็ด ก็แบบถ่ายหลอดหลอดมั่งหายอะไรแบบเนี้ยพอมีตัวของ LiDAR Scanner เข้ามาตรงนี้ก็ช่วยให้การกะระยะอะไรต่างๆเนี่ยแม่นยำขึ้น ทีเนี้ยพอพูดถึงการถ่ายหน้าชัดหลังเบลอที่เป็นแบบเอฟเฟกต์แบบเนี้ยแล้วมันต้อง render แบบ real time ตอนที่ถ่ายวิดีโอเนี่ยโหตรงนี้มันใช้พลังงานประมวลผลไม่น้อยนะเออตรงนั้นผมคาดหวังเลยว่าตัวชิป เอ สิบห้า เนี่ยมันจะต้องแรงพอสมควรมันถึงแบบช่วย render แบบ real time แบบเอฟเฟกได้แบบนั้นนะครับตรงนั้น อันนี้เป็นสิ่งแรกที่แบบผมรู้สึกว่าเออมาเถอะเอออยากได้นะครับ แล้วก็ถัดมาที่ทำให้ผม อันนี้แบบใจพองโตมากเลยแบบซาลังเฮแบบ Apple เลยถ้าทำจริงๆนะ Mark Gurman บอกว่าใน iPhone สิบสาม Pro เฉพาะรุ่น Pro นะ จะมีการถ่ายวิดีโอแบบ ProRes เข้ามา ผมแบบโหตาโตตื่นตะลึงวิ่งวิ่งเลยอะคือถ้ามีตัว ProRes เข้ามาจริงๆเนี่ยมันจะทำให้การถ่ายวิดีโอในสำหรับการถ่ายวิดีโอที่แบบค่อนข้างซีเรียสเนี่ยผมว่าคนน่าจะชอบที่ผ่านมานะครับกับตัวของ iPhone สิบสอง เนี่ยเราจะมีการถ่ายวิดีโอที่เป็นตัวของสีแบบ Dolby Vision แบบ Real Time เพียงแต่ว่าตัวของสีแบบ เอช ดี อาร์ เวลาถ่ายวิดีโอเอาตอบตรงไปตรงมาถามว่าชอบไหมชอบ แต่คือพอจะใช้งานแบบเล็กๆ น้อยๆ ทั่วๆไปเนี่ย หรือจะโยนไฟล์วิดีโอไปให้เพื่อนที่ไม่ได้ใช้ iPhone สิบสอง อะไรพวกนี้มันมีความต่างเรื่องสีที่เพื่อนเห็นกับเราเห็นนะไม่เหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นเรื่องตัวของโปรไฟล์ของ เอช ดี อาร์ Dolby Vision ตรงนั้น ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยถึงณวันนี้เนี่ยตั้งแต่ตอนที่ซื้อเครื่องมาปลายปี สองพันยี่สิบ ถึงณวันนี้ โหแทบจะไม่ได้เปิดใช้ตัวของ Dolby Vision เลยครับ ผมเข้าใจใน process ตอนที่เอาไปใช้ แต่คือพอเข้าใจเสร็จแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าเออผมเหนื่อยที่จะต้องเอาไป process เพราะฉะนั้นผมเลือกว่าไม่ใช้ดีกว่าตรงนั้น อันนี้ก็ กลับมาที่ตัวของ ProRes เนี่ยมันจะแตกต่างกับตัวของ Dolby Vision Dolby Vision เนี่ยก็คือมันปรุงสีมาเสร็จแล้วใช่ไหมมันแบบ render สีที่เป็น เอช ดี อาร์ เนี่ยมาในไฟล์วิดีโอไปเลย แต่คือ ProRes เนี่ยสิ่งที่ Mark Gurman ก็ไม่ได้พูดถึงนะครับ แค่พูดถึงว่าเป็น ProRes ProRes แต่คือสิ่งที่ผมคาดหวังดีกว่า เกี่ยวกับการถ่ายวิดีโอ ProRes ใน iPhone เนี่ยก็คืออยากให้ ตัวไฟล์วิดีโอมันเป็น log file ที่เป็นสีจืดๆเนี่ยแบบที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ทุกๆ ครั้งเวลาที่ผมถ่ายวิดีโอครับตั้งแต่แบบไอหกพันห้าร้อยตั้งแต่แบบ สี่ ปีก่อนเนี่ยผมสตาร์ทปุ๊บผมก็ถ่ายแบบเป็นแบบสีจืดมาเลยตัวของ S-Log ในกล้อง Sony แล้วก็ถ้าเป็นใน iPhone เนี่ยผมก็จะใช้ตัวแอปที่ชื่อว่า Filmic Pro เนี่ยเขาก็จะมีตัวที่เป็นโปรไฟล์ที่ถ่ายเป็น Log เป็นสีแบบแฟลตสีจืดๆเนี่ยแล้วก็มาทำ color grading ที่หลังก็ได้ ถ้า iPhone 13 Apple ทำให้ตัว Camera เนี่ยมันมีฟีเจอร์การถ่ายสีแบบสีจืดในตัวเครื่องไปเลยเนี่ยแล้วได้เป็นไฟล์ ProRes ได้ด้วยสมมติเลือกได้ด้วยเนี่ยว่าจะเอาเป็นไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ ธรรมดาเป็นหรือเป็นตัวของ เอช อี วี ซี หรือแบบอาจจะถ่ายเป็นแบบไฟล์ใหญ่หน่อยเนี่ยเป็น ProRes ไปเลยเนี่ยอันเนี้ยเราได้เป็นสีจืดเพื่อที่ว่าจะได้เอามาทำ color grading ทีหลังรวมกับการถ่าย portrait ที่เราสามารถมาปรับค่า F ที่หลังได้เนี่ยเออบางทีเราถ่ายปุ๊บอ่ะอยากได้แค่ F จางๆ บางๆ ไม่ต้องการ F แบบหนามาก ไม่ต้องการแบบ F ที่มันเบลอมากๆ แบบเนี้ยโหผมว่าการถ่ายลักษณะที่เป็นภาพสวยๆ วิดีโอสวยๆ ด้วยตัวของโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันจะเป็นเรื่องง่ายสำหรับคนที่เข้าใจในเรื่องของการทำ color grading อย่างมากครับตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมคาดหวังเลยว่าอยากให้ตัวของ iPhone 13 เนี่ยมีการถ่ายวิดีโอแบบ Pro Mode ที่เป็นตัว ProRes แล้วก็เป็นสีแบบ สิบ บิตสีจืดเป็น Log เนี่ยจริง ๆ จังๆ ถ้ามีได้นะมันจะแจ๋วมากคำถามคือถ้าถึงตรงนี้นะครับสำหรับคนที่เข้าใจเรื่องการถ่าย Log เนี่ยมันก็จะมีคำถามผุดมาในหัวอีกว่าไอสิ่งที่ Apple จะทำเนี่ยมันจะเป็นสี สิบ บิต สี่สองสอง ไหมส่วนตัวผมผมไม่คาดหวังนะครับว่าจะไปถึง สิบ บิต สี่สองสอง คือถ้าได้ก็ดี แต่คือรู้สึกว่า สิบ บิต สี่สองสอง เนี่ยผมรู้สึกว่าไฟล์มันใหญ่เกินไป bitrate มันจะขึ้นไปสูงมาก มันจะขึ้นไปถึงระดับประมาณสัก ถ้านี่ถ้าเทียบจาก ProRes ที่ Apple ใช้อยู่ตอนนี้นะ ที่ Apple ใช้อยู่กับกล้องทั่วๆไปเนี่ย ถ้าเป็น ProRes เนี่ยเออก็มีตั้งแต่ประมาณ สองร้อย สามร้อย เมกไป สี่ร้อย เมก หกร้อย เมกอะไรแบบนี้ per sec เพราะฉะนั้นโหไฟล์หนึ่งนาทีคุณแบบแป๊บเดียวครับถ่ายไม่ถ่ายไม่กี่นาทีคุณไปแล้วครับ สิบ กิกครับเออตรงนั้น ส่วนตัวผมผมคิดว่านะไฟล์ ProRes ถ้ามีจริงๆ ผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นน่าจะเป็น สิบ บิต สี่สองศูนย์ หรือเปล่า โอเค สิบ บิตเราได้แล้วเรื่อง พัน ล้านสี แต่คือความหนาแน่นของสีเนี่ยก็ขาดหายเลข สอง ตัวสุดท้ายไปตรงนั้นถามว่าซีเรียสไหมก็ไม่ได้ซีเรียสมากครับ ขอแค่ว่าให้มีตัวของสีแบบ Log อะสีจืดออกมาก่อน ไอ้เรื่องแบบสี่สองศูนย์เนี่ยอันเนี้ยสำหรับผมผมยังไม่ได้ Impact อะไรมาก เพราะว่ามันอยู่ในกล้องเล็กนะมันอยู่ในโทรศัพท์มือถือมันไม่เหมือนบนกล้องใหญ่ที่เราจะซีเรียสว่าเราอยากได้แบบนู้นแบบนี้ซะมากกว่านะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมคาดหวังว่าถ้ามีการถ่ายวิดีโอแบบนี้ พื้นฐานน่าจะเป็น สิบ บิต สี่สองศูนย์ แต่ถ้าได้ สี่สองสอง จริงๆเนี่ยอันนี้แบบโหผมจะช็อกมากว่า Apple มันใจกล้าเว้ยเอาแบบ สิบ บิต สี่สองสอง เข้ามาไว้ในโทรศัพท์มือถือ ซึ่งคำถามคือโทรศัพท์มือถือยี่ห้ออื่นมีขนาดนี้ไหมตอบตามตรงครับว่ายังไม่ถึงนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยโทรศัพท์ยี่ห้ออื่นก็ทำนี่แหละถ่ายวิดีโอ เอช ดี อาร์ พยายามทำกันเนี่ยก็เป็นสี แปด บิตค่อยๆขยับมาตามยุคสมัยเป็น สี่สิบ บิต แต่สุดท้ายก็คือยังอยู่กับที่ ที่แบบ max สุดตอนนี้ที่โทรศัพท์ทุกเครื่องมาถึงเนี่ยก็คือ สิบ บิต สี่สองศูนย์ ตรงนั้น อันนี้ก็รอดูครับว่าสุดท้ายเนี่ยที่บอกว่าถ่าย ProRes ProRes ได้เนี่ยมันจะเป็นสีแบบ สิบ บิต สี่สองสอง ได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยการถ่ายวิดีโอแบบที่เป็น ProRes เนี่ยผมก็เคยพูดถึงแต่คือผมก็จะไม่ได้นึกถึงว่าจะมีแบบไฟล์ ProRes บนโทรศัพท์มือถือขนาดนี้ผมเคยจริงๆเคยพูดถึงตั้งแต่ปีก่อนด้วยซ้ำว่าเอออยากให้มี ProRes Mobile นะอะไรแบบนั้น แล้วก็ตอนที่งาน ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี ล่าสุดถ้าใครที่ดูผมอยู่บ้างเกี่ยวกับการคาดหวังของตัว iOS สิบห้า เนี่ยผมก็จะพูดถึงว่าเฮ้ยผมอยากได้ฟีเจอร์หนึ่งก็คือให้อัปเดต iOS สิบห้า เนี่ยแล้วมีฟังก์ชันการถ่ายวิดีโอแบบสีแบบ log file ที่เป็นสีจืดๆแบบ สิบ บิต ให้กับตัวกลุ่มของ iPhone สิบสอง แบบนั้นสุดท้ายก็ไม่ได้มาพอ Mark Gurman พูดถึงอันนี้เนี่ยเอาว่ามีแบบ ProRes มีอะไรแบบเนี้ยอันนี้ผมแบบ อยากอยากให้มีจริงๆอ่ะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้คืออยากให้ตัวของการถ่ายวิดีโอแบบ ProRes เนี่ยคือมันไม่จำเป็นต้องถ่าย ProRes แต่ก็ยังได้สีแบบสีจืดอยู่ด้วย คือแบบขอให้มีฟังก์ชันเปิดปิดการใช้งาน ProRes อะไรแบบนี้คือถ้าไม่จำเป็นต้องถ่าย ProRes ก็ได้ก็คือมีถ่ายแบบที่เป็นสีจืดอะไรแบบนี้ถ้ามีได้นะจะแจ๋วมากไม่ไม่เอาแบบ ProRes มาแล้วแบบ เป็นสีสำเร็จรูปเหมือนที่เราเห็นอยู่ตรงนี้แบบหรือแบบเป็นเหมือนตัวของ Dolby Vision อย่างเงี้ยไม่เอานะอันนั้นแบบโหถ้ามาแบบลักษณะนั้นก็ อืมก็จะก็จะผิดหวังอ่ะเออคือพอพูดถึง ProRes แล้วเนี่ยมันควรจะต้องทำให้ถ่ายแบบ log file ได้ด้วย ถ้าทำได้อันนี้จะเยี่ยมมากนะครับ แล้วก็ถัดมาเนี่ยอันนึงอันนี้จบจาก Mark Gurman ไปแล้วนะ แล้วก็อันนี้มาพูดถึงความคาดหวังผมอันนึงที่ผมพูดถึงอยู่เรื่อยๆเลยก็คือผมอยากได้ก็เราก็จะพูดเป็นความคาดหวังไปจนกว่าจะได้นะก็คือเรื่องของตัววิดีโอ โฟร์ เค แบบ หนึ่งร้อย หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม per sec ที่ผ่านมาก็พูดครับปีที่แล้วก็พูดว่าอยากได้อันนี้ เพราะว่าส่วนตัวผมอะตั้งแต่ปีที่แล้วก็พูดถึงว่าเฮ้ยตัวของวิดีโอ แปด เค สำหรับผมอะในในโทรศัพท์มือถือผมไม่ได้รู้สึกว่ามัน Impact พอไปลองแล้วเนี่ยมันมีข้อจำกัดเยอะตรงนั้น แล้วก็สิ่งที่อยากได้จริงแล้วเรารู้สึกว่ามันมันเห็นผลในการใช้งานจริงๆอ่ะก็คืออยากให้มี โฟร์ เค หนึ่งร้อย หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมเนี่ยเข้ามาในการถ่ายวิดีโอของ iPhone แล้วก็ที่ผ่านมายังไม่มีนะเรามีตัวของการถ่าย หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมเนี่ยอยู่แค่ที่ Full เอช ดี ถ้ามีถึงระดับ โฟร์ เค ได้เนี่ยจะเยี่ยมมาก แล้วก็ในวงเล็บใหญ่ๆเลยในวงเล็บใหญ่ๆเลยถ้ามี โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมเนี่ยก็คือ ในกระบวนการของตัวเครื่องไม่ว่าจะเป็นฮาร์ดแวร์หรือเป็นซอฟต์แวร์ที่มันต้องจัดการกับตัวของการถ่าย slow motion เนี่ยมันจะต้องจัดการ noise ได้ดีขึ้นมากๆกว่าปัจจุบันด้วย เพราะว่าปัจจุบันเนี้ยครับเวลาที่เราถ่ายวิดีโอแบบ slow motion หนึ่งร้อย เฟรม หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยในตัวของ iPhone เนี่ยผมคิดว่ารวบรวมแบบครอบคลุมถึงโทรศัพท์มือถือยี่ห้ออื่นด้วยก็คือพอเจอแสงน้อยอ่ะด้วยความที่เซ็นเซอร์มันจิ๋วเนาะมันก็จะทำให้โอ้โหพวก noise อะไรพวกเนี้ยมาเพียบเลยครับแค่แค่แบบบางทีผมถ่ายกาแฟถ่ายเล่นอะไรแบบเนี้ยถ้าแบบแสงไม่ได้จัดเนี่ยโห noise มาแบบเยอะมาก ถ้าเป็นไปได้ก็คือใน iPhone 13 ถ้ามีถ่ายวิดีโอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมได้เนี่ยแล้วเป็น โฟร์ เค ก็คือการจัดการ noise เนี่ยก็ต้องมาคู่กันด้วยว่าให้มัน render อะไรต่างๆเนี่ยภาพเนี่ยให้ noise มันน้อยลงไปด้วย อันนี้เป็นสิ่งที่ผมคาดหวังนะครับ แล้วก็ถัดมาอีกอันนึงที่เห็นแล้วแบบเออได้ใช้แล้วมีประโยชน์แล้วกัน แล้วก็เห็นตั้งแต่ตอนที่ตัวของ GoPro เนี่ยทำแล้วก็ผมมาได้ใช้ตอนที่เป็นตัวกล้อง Insta สามหกศูนย์ วัน อาร์ ที่อัปเดตเฟิร์มแวร์แล้วมีเนี่ยก็คือการล็อกตัวของ Horizon Lock ให้มันภาพมันนิ่งอยู่กับที่ตลอดเวลา ซึ่งปัจจุบันเนี่ยถ้าในโทรศัพท์มือถือผมเข้าใจว่าในฝั่งของ Samsung ก็เพิ่งทำไปเมื่อต้นปีที่มีโหมดการถ่ายวิดีโอแบบ Horizon Lock เข้ามาตรงนั้น ตรงเนี้ยถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ iPhone ทำเหมือนกัน ซึ่งภาพของ Horizon Lock เนี่ยมันจะเหมือนว่าแทนที่แบบเราขยับแบบนี้แล้วมันจะเอียงตามใช่ไหมครับตามปกติเวลาภาพมันเอียง แต่คือถ้าเราใช้โหมดเนี้ยต่อให้เราขยับอะไรพวกเนี้ยภาพก็จะไม่เอียง มันก็จะล็อกนิ่งเป็นแบบภาพปกติอยู่ตลอดเวลา ถ้าทำได้เนี่ยมันจะช่วยให้ตอนถ่ายวิดีโอเนี่ยแบบนิ่งๆเนี่ยโหมัน smooth มากครับ เพียงแต่ว่าอันนี้แต่ว่าอีกแล้วมีวงเล็บอีกแล้วที่ผมใช้อยู่เนี่ยกับในตัวของ Insta สามหกศูนย์ วัน อาร์ เนี่ยเวลาเปิดใช้ตัว Horizon Lock หรือแม้กระทั่งในตัวของ GoPro เท่าที่ผมเห็นเนี่ยออพอเปิดใช้โหมดเนี้ยมันจะมีการ crop ภาพเข้ามาอยู่พอสมควร ยิ่งในตัวของ Insta สามหกศูนย์ วัน อาร์ ที่ผมใช้อยู่โอ้โหภาพมัน crop เข้ามาเยอะมากจากปกติที่มันกว้างแบบนี้มันกว้างสมมติมันกว้างเท่านี้ พอเปิด Horizon Lock โหมันแคบเข้ามาเหลือแค่นี้เลย อันเนี้ยถ้ามีได้แล้วแบบไม่ crop มากตรงนั้นก็จะแจ๋วมากในตัวของ iPhone 13 ครับ โอเคนะครับ ก็มาอัปเดตนะครับเกี่ยวกับตัวข้อมูลล่าสุดของ iPhone 13 นะครับที่ค่อนข้างเฉพาะเจาะจงนะครับ ใครที่ดูแล้วงงๆ อันนี้ก็ขออภัยด้วย อันนี้แบบเป็นสเปคที่แบบค่อนข้างแบบเฉพาะเจาะจงจริงๆเรื่องแบบสี สิบ บิต สี Log อะไรแบบนี้ถ้าใครดูแล้วงงก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ามันมันเหมือน Apple จะพยายามไปดึงกลุ่มโปรโปรมาเนี่ยให้ใช้งานตัวของ iPhone เนี่ยจากปีที่แล้วเนี่ยที่แบบพยายามแบบโปรโมตตัวของสีแบบ Dolby Vision เอาไปตัดต่อคู่กับวิดีโอสมัยใหม่ที่เป็นสี เอช ดี อาร์ ได้มากขึ้นเนี่ยอันนั้นก็เป็นเบื้องต้นที่ Apple พยายามดึงให้กลุ่มโปรเนี่ยอยู่กับ iPhone ต่อไป ปีนี้เนี่ยถ้ามีการถ่ายวิดีโอแบบที่เป็น ProRes จริงๆ แล้วเป็นไปตามที่ผมหวังใจไว้เนี่ยว่าแบบเอ้ยให้มันเป็นไฟล์แบบ Log สีจืดมาเลยเพื่อไปทำ color grading ที่หลังได้เนี่ยอันเนี้ยมันจะโห ผมว่านำหน้าคู่แข่งไปไกลมากครับ ในเรื่องของการแบบฟีเจอร์การถ่ายวิดีโอตรงนี้ ก็รอดูกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเดือนหน้านะเดือนกันยายนเนี่ยว่า Apple จะมีฟีเจอร์ตามที่ Mark Gurman แล้วก็ตามที่ผมคาดหวังไว้เนี่ยอยู่ใน iPhone 13 หรือเปล่านะครับ ทั้งหมดก็เป็นข้อมูลล่าสุดนะครับของ iPhone 13 ครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างเนี่ยคอมเมนต์กันไว้ได้ครับ ผมตื่นเต้นมากสำหรับผมตอนนี้ขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ